สวัสดีครับ วันนี้ก็มาซ่อมเจ้าตัวเล็กกันนะครับ ตัวเล็กๆนะ แต่ว่าการเสียนี่น่าจะไม่เล็กนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับของแถมนะครับ เจ้าของส่งมาให้มี capacitor นะครับ ตัวใหญ่เลยนะ อันนี้ตัวใหม่นะครับ ใหม่หรือเก่าไม่แน่ใจแล้วกันนะครับ แล้วก็มี ไอ จี บี ที นะครับ ไอ จี บี ที อันนี้เขียนว่าอะไร I ไอ จี บี ที ที่เปลี่ยน ก็งงๆอยู่นะครับ คือมานานแล้วนะครับ มานานแล้วผมก็ไม่ได้จำไม่ได้นะครับ ตัวเก่าตัวใหม่ คิดว่าคงเปลี่ยน ไอ จี บี ที ไปแล้วนะครับ อ่ะ ลองดูครับ ผมส่องส่องดูข้างในนี่ ไม่มี ไอ จี บี ที นะครับ น่าจะเปลี่ยนแล้วอาจจะระเบิดนะครับ อาจจะช็อต อาจจะระเบิดไปนะครับ แล้วก็จับโยกๆไอ้ตัวเนี้ย ก็ประมาณนี้ไม่ติดด้วยนะครับ เนี่ย อ่ะ เปิดนะครับ สาม สอง หนึ่ง เปิดปั๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พัดลมไม่หมุน ไฟ ยี่สิบสี่ ไม่ทำงานนะครับ ไอ จี บี ที ไม่มีนะ เพราะฉะนั้นผมจะแกะออกมานะครับ แกะออกมาทั้งบอร์ดเลยนะ แล้วมา มาตรวจดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงนะครับ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่แกะเมนบอร์ดออกมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรวจสอบดู capacitor ตัวนี้นะครับ ก็ปรากฏว่า อ่า ปิ้นข้างล่างขาดนะครับ ปิ้นข้างล่างขาด แล้วก็ อ่า ก็เลย ก็เลยไม่ ไม่ ไม่ติดกับปิ้นด้านบนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยแก้ปัญหาต่อไปนะครับ แต่ว่าปัญหาหลักๆก็คือผมทดสอบดูแล้วนะ ผมปล่อยไฟเข้ามาแล้วเนี่ย แต่ว่าแรงดันที่ออกจากด้านนี้ก็มีมีเหมือนเดิมครับ ตอนแรกก็ดีใจหมดว่า ว่า capacitor เนี่ยมีปัญหานะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูครับ อันนี้ต่อทดลองอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมปล่อยไฟ สามร้อยโวลต์เข้ามานะครับ อ่ะ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ เปิดเรียบร้อยนะครับ ก็ไฟ สามร้อยโวลต์ก็จะมาอยู่ตรง capacitor ตรงนี้นะครับ นี่นะ อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ โวลต์ ยี่สิบห้า โวลต์โดยประมาณนี้นะครับ จากนั้นถ้าเขาทำไฟได้เรียบร้อยเนี่ย เขาก็จะออกมาด้าน ด้านซ้ายมือด้านนี้นะครับ แล้วก็จะวิ่งมาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นขั้วพัดลมนะครับ ก็คือจะมีไฟ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ บวกลบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โวลต์นะ โดยประมาณนี้ครับ เราก็จับเข้าไป อ่ะ ผมจับปิดขั้วหน่อยนึงนะครับ บวกอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ อ่ะ บวกกับลบเข้าไป ออกอยู่ที่ประมาณ สาม โวลต์ครับ แรงดันจะต่ำ ถามว่า ไอ ซี จะเสียไหม อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่า ไอ ซี เสียไม่เสียนะครับ แต่ว่าเขามีลักษณะแรงดันป้อนออกมาอยู่ แต่ว่าการป้อนกลับของเขานี่ทำไม่ได้นะครับ ทำไม่ได้ก็เลยทำไฟไม่ได้ถึง ยี่สิบห้า โวลต์ อ่า โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวปิดก่อนนะ อ่ะ ปิดเรียบร้อย เราก็มาดูวงจรกันหน่อยนะครับ วงจรนี้ก็ต้องดูใกล้ๆกันหน่อยนึงนะครับ ตัววงจรครับคราวนี้ ตัววงจรเนี่ยก็จะมี ไอ ซี แอล เอ็น เค นะครับ หกสองหก เอ็น จี ดี จี นะครับ ก็ตัวข้างหลังก็จะบอกว่าเป็นเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กเท่านั้นเองนะครับ ก็คือตัวข้างหน้าก็เป็น หกสองหก นะครับ จะมี capacitor หนึ่งตัวนะครับ มี R อยู่ หนึ่ง สอง สาม อันนี้คือชุดวงจรของเขา ถามว่าชุดนี้คืออะไร ชุดนี้คือวงจรพวกอ่าพวก snubber พวกอะไรต่างๆนะครับ ที่ถามว่าเกี่ยวข้องไหม ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับ ในส่วนนี้นะ แต่ส่วนที่เกี่ยวข้องโดยตรงคือชุดนี้ครับ ชุดนี้นะ ชุดที่เกี่ยวข้องโดยตรงคือชุดนี้ ชุดทำไฟอะไรต่างๆ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดป้องกันไม่ให้ ไอ ซี เขาเกิดเสียหายเท่านั้นเองนะครับ ก็ในส่วนของวงจรผมก็เขียนออกมานิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้อะไรมากนะ เนี่ยก็จะมีสองส่วนนะครับ สองส่วนนี้นะ ไอ้ส่วน snubber ตรงนี้ผมไม่ได้ไล่ต่อนะ ก็มี R มีไดโอด มี C ต่ออยู่ตรงนี้ อันนี้เราเราเราข้ามไปนะครับ ก็จะมีไฟสามร้อยเข้ามาในขดนี้นะครับ ขดนี้นะ แล้วก็ยิงตรงมาตรงนี้ขาสี่ ขาสี่ก็จะรับไฟสามร้อยนะครับ จากนั้น ไอ ซี เขาจะทำตามกระบวนการของเขานะครับ แล้วก็ผลิตไฟออกมาด้านนี้ ก็คือด้านนี้นะ ก็มีไฟบวกยี่สิบสี่ หรืออาจจะเป็นบวกสิบห้า ก็แล้วแต่ แล้วแต่หม้อแปลงเขาจะทำมา แต่อีกขดหนึ่งครับ อีกขดหนึ่งเนี่ยจะเป็นแรงดัน เอ ซี ครับ จะเป็นแรงดัน เอ ซี ป้อนกลับมาด้านนี้ ก็คือถ้าตัวนี้ induce เนี่ย ตัวนี้ทำงานต่างๆ ก็จะมีแรงดัน ก็จะทำให้หม้อแปลงตัวนี้มีมีแรงดันด้วยนะครับ มีสนามแม่เหล็กอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราจะพูดง่ายๆก็คือถ้าขดนี้ทำงานได้ ขดนี้ก็จะมีไฟไปด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ไอ ซี ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นสวิตช์ครับ ก็มองว่าให้เป็นสวิตช์ตัวหนึ่ง ถ้าสวิตช์ตัวนี้เขาเขาต่อลงต่อลงครบวงจรได้ ครบลง ground ตรงนี้ได้ หม้อแปลงตรงนี้ก็ส่งข้ามแรงดันไฟ ส่งข้ามกระแสไฟได้นะครับ ถ้าส่งข้ามกระแสไฟ ส่งข้ามแรงดันได้ ไฟด้านนี้ก็มีมา หม้อแปลงด้านนี้ ขดนี้ก็ทำงานได้ เมื่อทำงานได้ก็จะมีสัญญาณไฟออกมาครับ เขาก็เอาไฟกระแสสลับนี่ครับ เป็นสัญญาณไฟ เอ ซี เนี่ยมามา feedback ก็คือมามาป้อนกลับให้กับ ไอ ซี ขาที่หนึ่งนะครับ ซึ่งจะมี R อยู่สามตัว ลักษณะเข้าต่อลักษณะเป็น voltage divider นะครับ ต่อแบ่งแรงดัน อ่าเดี๋ยวผมเขียนยังไม่ไม่ครบวงจรเท่าไหร่นะครับ จะมีอีกขานี้นะครับ น่าจะขานี้นะ ถ้าจำไม่ผิดก็จะต่อครบอ่าครบ ground นะครับ ต่อลง ground นะครับ ต่อลง ground นะ ก็คือพูดง่ายๆก็จะต่อจ้ำกับตรงนี้แหละนะครับจ้ำลง ground ไป ลักษณะนี้ก็จะมีแรงดันไฟมานะครับ ข้ามมาด้านนี้นะครับ แล้วก็แบ่งแรงดันลง ground ไป ก็จะมี R ที่เราจะต้องตรวจสอบคือ R ห้าสิบหก โอห์มนะครับ หรืออาจจะเป็น ห้าจุดหก เค โดยประมาณนี้ น่าจะ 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 ห้าจุดหก เค นะครับ แล้วก็ อาร์ สิบ โอห์ม อาร์ สามสิบสาม โอห์มนะครับ ต่อลักษณะนี้ เราต้องตรวจสอบ R R พวกนี้ครับว่า ว่าทำงานได้ไหมว่าค่าเขาตรงไหมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการตรวจสอบนะครับ ก็มี R อยู่ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เราลองวัดไปดูนะครับ ก็วัดในวงจรได้เลยอ่าลองดูนะ ก็วัดโอห์มนะครับ วัดโอห์มมิเตอร์นะ ผมจะวัด R ตัวตัวแรกก่อนตัวนี้นะครับ ตัว สามสิบสาม โอห์ม ก็คือตัวนี้จะเล็กหน่อยนะครับ R ที่เล็กมากนะครับ R ที่เล็กมาก สามสิบสาม โอห์มเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง โอห์มนะครับ ก็เสื่อมค่าลงไปแล้วนะครับ อันนี้ R สิบ โอห์มนะ ตัวนี้ สิบ โอห์ม สิบ โอห์มก็อยู่ที่ประมาณ แปด เก้า โอห์มนะครับ แล้วก็ R ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ โอห์ม มัน R เขาคาดเคลื่อนหมดเลยนะครับ R เขาคาดเคลื่อนหมด เรา เราควรจะเปลี่ยน อ่า เราควรจะเปลี่ยนหรือไม่ก็ถอดออกมาเช็คดูดีๆก่อนนะครับ ว่าตัวไหนที่มีปัญหานะ หรืออาจจะมีปัญหาทั้งสามตัว เลยทำให้ชุดป้อนกลับนี้มีปัญหาได้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน R พวกนี้ดูก่อนนะครับ R พวกนี้ดูนะว่าค่าเท่าไหร่ เมื่อกี้วัดได้ อ่า เมื่อกี้ตัวนี้ได้ ห้าสิบห้าจุดหก เค หรือเท่าไหร่ เดี๋ยวเราผมตรวจสอบดูอีกทีหนึ่งแต่มี R อยู่สามตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตรวจสอบ R สามตัวนี้นะครับ ต่อกันนะครับ ผมถอด R ออกตัวหนึ่งนะครับ รู้สึกตัวเขาจะเขียนว่า ห้า ห้าสิบ ห้าสิบหก โอห์มนะครับ แต่แต่เท่าที่ผมดูมันเหมือนกับ ห้าจุดหก เค อะไรประมาณนี้ ดูจากตัวอื่นนะ R ตัวนี้น่าจะมีปัญหานะ ตัวแรกสุดตรงนี้นะครับ ตัวนี้ สิบ โอห์ม สิบ โอห์มเราก็วัดขึ้นได้ สิบ โอห์มนะ เนี่ย สิบ โอห์มนะครับ ตัวนี้ได้ สามสิบสาม โอห์ม ก็ตรงตามนี้นะครับ คราวนี้ตัวนี้อาจจะมีปัญหานะ ผมจะลองทฤษฎีนี้ครับ ผมจะใส่ อ่า วี อาร์ เข้าไป ผมจะใช้ค่า วี อาร์ ปรับเข้าไปนะครับ ใช้ สิบ เค นะ อ่า ถ้าตามหลักการ ถ้า ถ้าได้เนี่ย วี อาร์ ตัวนี้ก็จะปรับไฟหมุนขึ้นลงได้ ไฟก็น่าจะออกด้านนี้ ขึ้นลงขึ้นลงอะไรได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีลัดอีกวิธีหนึ่ง ก็ลองดูครับ ลองดูว่า อ่า ตัว วี อาร์ ที่เราใส่เข้าไปนี่ เราจะรู้ว่าค่าเนี่ยปรับได้ไหม ถ้าใส่แล้วยังปรับขึ้นลงแรงดันไม่ขึ้นไม่อะไร แสดงว่า ไอ ซี อาจจะมีปัญหานะครับ ก็วงจรก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ผมจะใส่ วี อาร์ เข้าไปนะครับ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ คราวนี้ผมต่อ volume เข้าไปแล้วนะครับ หรือว่าเราจะเรียกว่าเป็น trimmer ก็ได้นะครับ trimmer ตัวนี้นะ ต่อเข้าไปนะครับ เพราะว่าอยากจะทดสอบว่า ไอ ซี เขาเสียจริงไหมนะครับ หรือว่ามีอะไรที่มีปัญหานะครับ คราวนี้ผมทำยังไงบ้างนะครับ เราก็ทดลองอะไรเราไปเรื่อยๆนะครับ ตัว อาร์ ห้าจุดหก เค หรือว่า ห้าสิบหก โอห์มอะไรตัวเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าค่าเขาเท่าไหร่นะครับ ถูกเปลี่ยนมาไหม ดังนั้นผมก็เลยเอา เอา วี อาร์ ใส่เข้าไปครับ เอา วี อาร์ ใส่เข้าไป วี อาร์ ก็คือตัว ตัวต้านทานตัวหนึ่งที่เราปรับค่าได้เท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้อาจจะเสื่อม อาจจะลดค่าอะไรของเขาก็แล้วแต่นะครับ แต่ตัวนี้เราจะต่อตัวนี้เข้าไปเพื่อชดเชยระบบทั้งหมดนะครับ ระบบทั้งหมดเลยนะ เราก็จะหมุนตัว วี อาร์ ตัวนี้เข้าไป ตัวนี้ผมให้อยู่ที่ประมาณสัก สิบ เค ครับ โดยประมาณ สิบ เค ตัวนี้ก็จะปรับลดนะครับ ตัวนี้จะเสื่อมค่าจะถอยค่าก็แล้วแต่เขา แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวตัวปรับชดเชยให้กับสองตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าปรับได้หมุนได้ ไอ ซี ก็ไม่เสียครับ แต่ถ้าปรับไม่ได้หรือว่าปรับมีปัญหาอะไรต่างๆ ผมก็คาดว่า ไอ ซี น่าจะมีปัญหานะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะจะอ่าจะทดลองแบบนี้ได้ เราต้องทดสอบอ่า output ก่อนว่า output เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรไม่ช็อตไม่อะไรนะครับ การที่เราจะทดสอบ output ก็คือไอไฟยี่สิบสี่โวลต์ตรงเนี้ยที่ออกมาตรงเนี้ยเขาจะมาที่พัดลมนะครับ มาที่ขั้วพัดลมนะ เราก็ป้อนสวนเข้าไปครับ ป้อนใส่เข้าไปนะครับ เนี่ยตรงนี้เลยนะ ผมก็จะป้อนใส่เข้าไปด้านนี้ยี่สิบสี่โวลต์ตรงนี้นะครับ ก็เอาจอเอาอะไรมาต่อเหมือนเดิมนะครับ อ่ะเปิดนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่ะเปิดเรียบร้อยนะ ติดแล้วนะครับ ติดเรียบร้อยตามนี้นะ เนี่ยครับ ก็จะปรับขึ้นลงได้ อาจจะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เนี่ยครับ ปรับขึ้นลงได้ปกตินะ เนี่ยผลรูปปรับขึ้นลงได้ ถือว่า อ่า ถือว่าทดสอบ output แล้ว output ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่ะโอเคนะ ก็ปิดไปนะครับ ทดสอบ output นะ ทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ด้านนี้ไม่มีอะไรช็อต เพราะว่าถ้าเกิดด้านนี้ช็อต switching อาจจะไม่ทำงานครับ อ่า จากนั้นผมก็จะเอา output เอาไฟ output ออกนะครับ ที่ต่อที่ อ่า ชุดนี้ออกนะ จากนั้นครับ เราก็จะป้อนไฟเข้าไปเลยนะครับ ผมป้อนไฟเข้าไป สามร้อยโวลต์นะ อ่า ไฟ สามร้อย นะครับ ผมจะป้อนไฟ สามร้อย เข้าไปแล้วก็จะทำการปรับที่ trimmer นะครับ ไอ้ trimmer ตัวนี้นะ ว่าเขามีแรงดันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ ถ้าปกติก็น่าจะทำงานได้นะครับ น่าจะปรับไฟขึ้นลงตรงนี้ได้ เพราะว่าผมป้อนเข้าที่ขา feedback นะ ก็ลองดูครับจะระเบิดไหมหลักการนี้ อ่ะ ลองดูนะ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊ด เปิดเข้าไปนะครับ ก็มีแรงดันออกเท่าเดิมประมาณ สองจุดห้า สองจุดหก นะครับ อ่ะ ลองปรับที่ trimmer ดูครับ ปรับดูนะ คราวนี้ผมจะปรับดู ลองดูครับ ผมก็อาศัยลูกมั่วๆตรงนี้ไปทดลองไปด้วยครับ จะเป็นยังไงนะ trimmer นี่ก็ต่อเป็น R ตัวหนึ่งครับ เนี่ยเขามีสามขาเราก็จ่อจ้ำกันสองขาตัวนึงนะครับ เท่านั้นเองนะครับ ลองดูครับ ลองหมุนดูนะ ก็ปรับขึ้นได้นะ ปรับขึ้นได้ไหม อันนี้ อันนี้ลดลง ตัวเลขเขาจะลดลงหน่อยนะครับ ถ้าลองดูเราก็หมุนสลับกันไป เขาจะปรับขึ้นได้ไหม จะลด จะลด จะเพิ่มไหม รู้สึกจะเพิ่มค่าขึ้นนะครับ เนี่ย เนี่ย ถ้าเพิ่มจนถึง ยี่สิบห้า โวลต์ได้ก็แสดงว่า ไอ ซี ไม่มีปัญหา อาจจะมีปัญหาที่ตัวต้านทานเสื่อมค่าเท่านั้นเอง ได้ สองจุดเจ็ด แล้วนะครับ ขึ้นละ จะได้เท่าไหร่ ก็ลองดูครับ ไม่เคยทำนะ ก็เราเราก็ลองหาหลักการซ่อมใหม่ๆดู ถ้าเราเปลี่ยน R ก็ได้ครับ แต่ผมไม่ทราบว่า R ค่าเขาเท่าไหร่ ก็เลยปรับใช้ ใช้ตัวนี้ปรับเข้าไปเลย ได้ สามโวลต์ละ จากที่สามโวลต์ก็ต่อไม่ได้ครับเนี่ยจะสวิงละ แสดงว่าตัว ไอ ซี เขาอาจจะมีปัญหาเองนะครับ ตัวในระบบเขาเนี่ย จากที่สามโวลต์นะครับเนี่ย งั้นหลักการที่ผมทำก็น่าจะได้อยู่เนี่ย จาก สองจุดหก โวลต์ปรับขึ้นมาถึง สามจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ แล้วก็ค่อยปรับขึ้นไป สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง ละนะครับ ค่อยๆหมุนดูสิ ได้แค่ สามจุดสอง ครับ ปรับขึ้นไม่ได้ ได้เท่านี้นะครับ ได้แค่ สามจุดสอง พอปรับขึ้นไปมากๆ ก็สวิง control ไม่ได้เนี่ยครับ ลักษณะนี้นะ เนี่ยเป็นไฟสวิงครับ ก็แสดงว่าอาจจะมีปัญหาที่ตัว ไอ ซี นะครับ ผมก็ไม่เคยใช้หลักการนี้เหมือนกันนะ ก็ลองดูครับ ลอง ลองซ่อมแบบนี้ดู อ่ะ โอเค ปิดก่อน ทำไมผมถึงทำอย่างนี้ ผมก็คิดว่า ผมคิดว่านะ ผมคิดว่าตามหลักการก็คือ มี R อยู่ หนึ่ง สอง สาม อาร์ สาม ตัวนี้ไม่ ไม่แน่ใจว่าค่าเขาเท่าไหร่ อันนี้เขียนชัดเจนว่า สาม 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 ศูนย์ ก็คือ สามสิบสาม โอห์ม อันนี้ สิบ โอห์ม นะครับ สอง ตัวนี้ใช่ แต่ สอง ตัวนี้ ผมดูวงจรอื่นเขาเขียนประมาณ ห้าจุดหก เค หรืออาจจะ ห้าสิบหก เค หรืออาจจะ ห้าสิบหก โอห์ม นะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาออกไปเลย เอาออกไปแล้วก็ใช้ ใช้ตัวต้านทาน อ่า ใช้ วี อาร์ หรือว่าใช้ trimmer นี่แหละ สิบ ค่า สิบ โอห์ม นะครับ สิบ กิโลโอห์มนะ ปรับค่าได้ ศูนย์ จนถึง สิบ เค ครับ อันนี้แทนตัวนี้ได้แน่นอน ครอบคลุมทั้งหมด ถ้าปรับแบบที่ผมทำแล้วยังไม่ได้ก็น่าจะเป็น ไอ ซี ไหมนะครับ ก็มี ไอ ซี กับมี R ชุดนี้ แล้วก็มีหม้อแปลงเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ ผมก็จะลองหาเปลี่ยน ไอ ซี ดูครับ จะได้ไม่ได้นะ อันเนี้ยยังสวิงขึ้นลงก็ไม่ได้ อันนี้ผมปิดไปแล้วนะ เขาเก็บประจุอยู่ในตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ลองเปลี่ยน ไอ ซี ดูไปหา ไอ ซี แบบนี้มานะครับ ซึ่งก็ต้องรออีกวันสองวันกว่าจะมีมานะครับ ก็ลองดูหลักการนี้จะใช้งานได้ไหม ถ้าใช้งานได้ก็ถือว่าเป็นเทคนิควิธีการซ่อมที่ที่ไปอีกแบบนึงนะครับ โอเคครับ เรามาต่อกันอีกนิดนึงนะครับ ก็ช่วงที่ผมสั่ง ไอ ซี ไปแล้วนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรทำนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ยังสงสัยอยู่ว่า ไอ ซี เนี่ยไม่น่าจะเสียนะครับ เพราะว่าปกติที่ ไอ ซี เสียเนี่ย ส่วนมากแรงดันจะไม่ออกเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ตัวอย่างใน ใน ในคู่มือนะครับ ก็จะเป็น แอล เอ็น เค หกสองหก เหมือนกัน แต่ว่าตัวข้างหลังเนี่ย ตัวนี้จะเป็น พี จี นะครับ แต่ถ้าตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น ดี จี นะครับ ก็คือจะ จะคนละ คนละรูปลักษณ์กันเท่านั้นเอง ตัวหนึ่งเป็น เอส เอ็ม ดี นะครับ ตัวหนึ่งเป็นแบบดิฟ ดิฟ เจ็ดแปด ขาแบบนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไปเปิดในเอกสารดูนะครับ ก็จะมีค่าตัวหนึ่งที่ ที่ต่างจากเพื่อนเขาอยู่นะครับ ตัวนี้ ห้าจุดหก เค ของจริงนะครับ แต่ว่าในหนังสือ อ่า ใน ในตัวจริงเขาเขียนว่าเขาใส่มาเป็น ห้าสิบหก โอห์มนะครับ ห้าสิบหก โอห์มนะ แล้วก็ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ สามสิบสาม สามสามศูนย์ นะ ตัวเดิมของเขานะ แต่ตัวนี้เขาเขียนว่า สี่สิบสาม เค นะครับ อันนี้ผมก็ อันนี้ สิบ โอห์ม สิบ โอห์ม เท่ากันอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวงจรหนึ่งที่ใช้ แอล เอ็น เค เหมือนกัน แต่ว่าการจัดวงจรจะ เป็นวงจรเดียวกัน แต่ว่าจัด จัดวางรูปแบบคนละรูปแบบกันเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้นะ ผมก็เลยมาถึงบางอ้อ ถึงตัวนี้นะ ผมก็เลยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวต้านทานตัวนี้ ส่วนตัวนี้ผมก็ใช้เป็น อ่า วี อาร์ นะครับ หรือว่าเจ้า trimmer นะ สิบ เค ตัวนี้ สี่สิบสาม เค แต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีนะครับ ผมก็เลยใส่ สี่สิบเจ็ด เค เข้าไป ก็ใส่ได้ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าไม่ห่างกันมาก แต่ว่าจะใช้ trimmer ตัวนี้เป็นตัวปรับนะครับ อ่ะ ตอนนี้มาดู มาดูผลครับ มาดูผลว่าหลังจากที่ติดตั้งแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ดูใกล้กัน มีตัวต้านทานอยู่สองตัว ที่ผมเปลี่ยนไปนะ ตัวนี้ก็คือ สิบ โอห์มนะครับ อ่า ตัว สิบ โอห์มนะ ตัวนี้ก็คือตัว สี่สิบเจ็ด เค นะครับ แต่ตัวในหนังสือเขาเนี่ยเป็น สี่สิบสาม เค ซึ่งก็ห่างกันไม่มากนะครับ แล้วก็ตัวเดิมนะที่ผมใช้อยู่ก็คือเจ้า trimmer ตัวนี้ เนี่ย trimmer ตัวนี้นะ ตัวนี้ สิบ เค นะครับ อ่ะ ลองดูครับ ผลจะเป็นยังไงนะ เปิดเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ใช้ไฟ สามร้อย เข้ามานะ สาม สอง หนึ่ง เปิดปั๊บ ดูที่มิเตอร์นะครับ ปึ๊ด ขึ้นมาเรียบร้อย ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า คราวนี้ trimmer ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง อ่า ตัวนี้นะ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ผมก็ใช้เวลาไปเขียนวงจรมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นวงจรจริงๆของเขาเลยนะ ถ้าผมเขียนไม่ผิดนะ ต้องขออภัยนะ แบบนี้เลยนะ แบบนี้เลยนะ ลักษณะวงจรปกติเขาจะเอา อ่า ไฟจะเข้าด้าน ด้านซ้ายออกด้านขวานะครับ แต่ว่าผม ผมลอกตามจริงของเขา ไฟเข้าด้านขวาออกด้านซ้ายตามนี้เลยนะครับ อันนี้ใช้งานได้ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แน่นอนเลยนะ เนี่ย ก็จะมี R ตัวนี้ครับ R ห้าจุดหก เค นะ แล้วก็ สิบ โอห์ม แล้วก็ สี่สิบสาม เค นะครับ อันนี้ อันนี้วงจรอื่นที่เขาใช้กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวป้อนกับ feedback นะครับ feedback ไฟ เอ ซี เข้าที่ขาหนึ่งนะ แล้วก็ เขาจะเป็น R ต่อ อ่า voltage divider นะครับ ก็คือต่อแบ่งแรงดัน เท่านั้นเอง แบ่งแรงดันลง ลง ลงลบนะครับ ลงกาวลงลบตรงนี้นะครับ อ่า ส่วนตัวนี้ก็จะมีขดออกอยู่สองขด ขด ยี่สิบสี่ กับขด สิบห้า ซึ่งผมพาทดสอบก็คือขด ยี่สิบสี่ แต่ขด สิบห้า เนี่ยจริงๆเราก็ต้องทดสอบด้วยนะครับ ก็จ่ายไฟเข้าไปตรงหัวไดโอดตรงเนี้ย สิบห้า นะครับ อ่ะ ตรงนี้อาจจะหัว ตรงนี้อาจจะหางนะ ตรงนี้แหละ ตรงที่จ่ายไฟ สิบห้า โวลต์ ก็จ่าย สิบห้า กับจ่าย ยี่สิบสี่ เข้าไปทดสอบนะครับ ซึ่งวงจรนี้ไม่เป็นอะไรปกตินะครับ จ่ายแล้วก็ปกติ ส่วนตัวนี้ก็เป็นชุด อ่า ชุด R Camper R Snapper อะไรก็ว่าไปนะครับ ที่จะป้องกัน ไอ ซี เนี่ยเสียหาย แล้วก็มีแรงดันที่เกิดจากด้านนี้ด้วยนะครับ ก็คือชุดนี้ป้องกันความเสียหายเท่านั้นเองนะครับ หลักๆก็จะอยู่ในส่วนนี้ ไอ อาร์ สามตัวนี้แหละครับ ที่ทำให้เกิดปัญหานะ เนี่ยสามตัวนี้นะครับกับ ไอ ซี นะ อ่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ ไอ ซี เขาส่งออกมาที่ output ตรงนี้ได้ประมาณ สองจุดห้า โวลต์ สองจุดหก โวลต์ ซึ่ง ซึ่งตัวนี้ก็ทำงานได้อยู่ ก็แสดงว่าชุดป้อนกลับที่มีปัญหา ผมก็ใส่ trimmer เข้าไปตรงนี้ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น อาร์ สิบ เค นะครับ เปลี่ยนเป็น อาร์ สิบ เค ก็คือเจ้า trimmer ตัวสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ อ่ะ คราวนี้ลองดูครับ ไฟเขาจะขึ้นขึ้นลงลงหน่อย อาจจะ อาจจะยังไม่ได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะ เราสามารถปรับได้ครับ คราวนี้ เราใช้ trimmer ปรับเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวต้านทานเราไม่เป๊ะค่านะครับ อ่ะ ผมจะลองปรับดูนะ ปรับจะลำบากหน่อยนะครับ เนี่ยสามารถปรับเป็น ยี่สิบหก โวลต์ได้นะครับ ปรับต่ำกว่านั้นก็ได้ อ่ะ ผมจะลองปรับนะ เนี่ยปรับเลยนะครับ ปรับ ยี่สิบสี่ ได้แล้ว ปรับ ยี่สิบสาม ก็ได้ ปรับ ยี่สิบสอง ก็ได้ เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะ จะดัดแปลงวงจรตรงนี้ได้ เนี่ยครับ ได้เลยนะครับ เนี่ยอยากได้ ยี่สิบ โวลต์ เนี่ยปรับได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามหลักการที่ผมที่ผมมองไว้แต่เริ่มต้นว่าน่าจะใส่ วี อาร์ ตรงนี้ได้ หรือว่าใส่ตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับ อ่ะ เราปรับขึ้นสักประมาณ ยี่สิบห้า โวลต์ครับ ยี่สิบห้า โวลต์ อ่า ปรับ ตอนนี้ปรับขึ้นแล้วนะครับ อ่า หมุนกลับข้างนะ อ่า ยี่สิบเอ็ด โวลต์ ค่อยๆปรับครับ เพราะว่าเขาอาจจะ อ่า feedback ไม่ดีเท่าไหร่ มีปัญหาในส่วนของตัวต้านทาน เพราะว่าผมยังต่อไม่สวยเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เราควรจะปรับสัก ยี่สิบ ยี่สิบห้า โวลต์รับได้ครับ วงจรเขารับได้เป็น ยี่สิบห้า โวลต์ อ่า ประมาณนี้นะครับ เอาขึ้นเกินหน่อยๆก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ อ่ะ ก็โอเคครับ ใช้งานได้อยู่ ยี่สิบห้า โวลต์นะ ปรับจนไปถึง ยี่สิบหก โวลต์ได้ไหม ยี่สิบเจ็ด โวลต์ได้ไหม ลองดูนะครับ จะระเบิดไหม อ่า ยี่สิบเจ็ด โวลต์ได้ สามสิบ โวลต์ได้ครับ เนี่ย ยี่สิบแปด ได้ ก็ปกติอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบห้า โวลต์ครับ กำลังดีนะ ยี่สิบห้า โวลต์ อ่า เกินหน่อยๆครับ อ่า เกินสัก ยี่สิบห้า โวลต์จุด จุดประมาณนี้ได้ครับ อ่า เพราะว่าถ้ามีโหลดมีอะไรก็อาจจะตกลงนิดนึงนะครับ อ่ะ โดยประมาณนี้ อ่า ขึ้นขึ้นลง ยี่สิบห้า โวลต์หน่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวผมปรับขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับ ยี่สิบห้า โวลต์นะ เขาอาจจะต่อยังไม่แน่นครับ ต่อยังไม่แน่นอยู่ อ่ะ โอเค อันนี้เดี๋ยวผมปิดก่อน ลอง ลองเอาโหลดมาต่อครับ คราวนี้ใช้โหลดต่อดูนะ ว่าจะทำงานได้ไหม ก็มีโหลดหน้าจอนะครับ อ่ะ หน้าจอนะ เนี่ยหน้าจอก็ทำงานได้ครับอ่ะเปิดนะครับเปิดไฟขึ้นไป ปกติหน้าจอทำงานได้นะครับปรับปรับเพิ่มลดอะไรได้นะครับเนี่ยโอเคใช้งานได้แล้วนะครับก็แสดงว่า ไอ ซี ไม่เสียนะอีกอย่างหนึ่งเอาเอาโหลดพัดลมมาต่อดูครับต้องต่อโหลดพัดลมนะ เดี๋ยวผมหาพัดลมมาต่อดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับขอหยุดกล้องก่อนตอนนี้ตอนนี้ต่อโหลดพัดลมแล้วนะครับแต่ว่ายังยังไม่ได้เสียบไฟนะก็อันตรายหน่อยนะครับอ่ะลองดูนะลองไปลองดูพร้อมกันนะครับจะเป็นยังไงสาม สอง หนึ่ง พัดลมทำงานได้นะครับแต่ว่า ไฟไม่พอไฟไม่นิ่งครับเนี่ยไฟไม่นิ่งนะ เนี่ย แป๊บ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  โอเคครับหลังจากเมื่อกี้ที่ลองแล้วนะไฟไม่พอนะ ก็เป็นการสวิงนะครับถ้าใช้มิเตอร์วัดก็คงจะสวิงนะครับหน้าจอก็พึบพับพึบพับพึบพับนะครับ หลังจากนั้นผมทำอะไรบ้างนะครับผมก็ แกะตัวนี้ออกใหม่นะครับแล้วก็บัดกรีให้เรียบร้อยนะครับเอาให้คงทนสวยงามเอาใช้งานจริงเลยนะครับ คราวนี้ก็ใช้งานได้นะครับใช้งานได้แต่ก็ติดปัญหาอีกหนึ่งปัญหานะครับก็คือเปิดแล้วจะดับเปิดแล้วจะดับเปิดแล้วจะดับนะครับติดดับติดดับนะอ่ะลองดูครับตอนนี้แก้ปัญหาแล้วนะเดี๋ยวค่อยมาเฉลยกันนะครับสาม สอง หนึ่งอ่ะเปิดเรียบร้อยนะครับ อ่าเปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ใช้งานได้ปกติหน้าจอแดงๆอยู่ด้านนี้นะครับเนี่ยดูดูมือผมนะ ถอดออกลำบากนะครับ อ่ะคราวนี้ไฟเข้านะครับไฟเข้าเราวัดตั้งแต่ไฟเข้านะไฟเข้านะครับ ไฟเข้าที่สามร้อยสิบสองโวลต์นะครับไฟออกนะครับ คราวนี้ไฟออกตอนนี้อยู่ที่ อยู่ที่ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าจุด จุดเท่าไหร่นะครับอ่าจุดศูนย์เก้า เราสามารถปรับได้ครับ เราจะปรับให้เป็นยี่สิบหกก็ได้เนี่ยผมก็ใช้ trimmer ติดตั้งลงไปเลยนะ อ่าอันนี้ผมจะปรับขึ้นนะเนี่ยปรับขึ้นนะครับ สามารถปรับขึ้นได้เนี่ยครับ เป็นยี่สิบหกโวลต์ก็ได้นะครับอ่าประมาณนี้อ่าผมปรับลงนะ ผมปรับลงนะครับ ปรับลงให้ต่ำกว่ายี่สิบสี่โวลต์พัดลมจะดับไหม ไม่แน่ใจนะจะระเบิดไหม เนี่ยพัดลมเริ่มเบาลงครับ พัดลมเริ่มเบาเสียงลงแล้ว เนี่ยเบาครับเสียงพัดลมเบาลงแล้วนะ โอเคเดี๋ยวสวิตช์ชิงเขาระเบิด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลำบากหน่อยนะครับ ตอนนี้ปรับขึ้นแล้วยี่สิบสามนะครับ ก็อยู่สักยี่สิบห้าโวลต์แล้วกันนะครับ อ่ายี่สิบสี่ อ่า ผมจะเอายี่สิบห้าโวลต์ ตรงๆเลยนะ อ่าประมาณนี้ครับอ่าประมาณนี้ยี่สิบห้าโวลต์หน่อยๆอ่า ศูนย์เก้านะครับใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ อ่ะ สมบูรณ์แล้วนะครับ อ่ะเฉลยกันครับคราวนี้ทำอะไรไปบ้างนะ ดูที่หน้าจอกันนะครับ ตัวที่มีปัญหาล่าสุดนะครับ ตัวที่มีปัญหาล่าสุดนะ เป็นไดโอดตัวนี้ครับ ไดโอดตัวนี้นะ คือ อ่า พอเราใส่ตัวนี้เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็น วี อาร์ นะ เป็น trimmer สิบ เค นะครับ ตัวนี้ R เท่าเดิมนะ สิบ โอห์ม แต่ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็น สี่สิบเจ็ด เค นะครับ จริงๆเราจะเปลี่ยนเป็นตัวเดิมก็ได้ สามสิบ สี่สิบสาม เค หรือ สามสิบสาม เค ก็ได้นะครับ แต่ วี อาร์ ตัวนี้ก็จะชดเชยให้นะครับ แต่เริ่มต้นเลยเนี่ย เริ่มต้นเลยตัวนี้แค่ สามสิบสาม โอห์ม ก็เลยปรับยังไงก็ปรับไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าความต้านทานเขาต่างกันเกินไปนะครับ จากนั้นทำเรียบร้อยแล้วไฟก็ไม่พอ พึบพับพึบพับพึบพับนะครับ ก็เป็นไดโอดตัวนี้ครับ เป็นไดโอดตัวนี้ที่มีปัญหานะ ไดโอดตัวนี้นะครับที่มีปัญหาก็เปลี่ยนออกนะครับ ตอนนี้ก็เห็นร่องรอยอยู่นะ ตรงนี้ผมใช้ เอฟ อาร์ สองศูนย์เจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็เอาไดโอดทำความถี่สูงมาใส่นะครับ บาง บางวงจรผมเห็นเป็นไดโอด อ่า หนึ่ง เอ็น สี่ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ธรรมดา แต่ว่าผมใส่ตัวความถี่สูงเข้าไปเลยดีกว่านะครับ อันนี้ในวงจรเขาเป็น เอฟ อาร์ หนึ่งศูนย์เจ็ด ผมก็ใส่ สองศูนย์เจ็ด ได้นะครับ ก็หาไม่ได้ก็ใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ ตัวนี้ สองศูนย์เจ็ด ก็จะใหญ่กว่า คิด คิดว่าตอนแรกตัวนี้เป็นชุด อ่า เป็นชุด อ่า clamper เป็นชุด snap อะไรต่างๆนะครับ อ่า เป็น clamper เท่านั้นเองก็คือเป็นวงจร อ่า ป้องกัน อ่า ไอ ซี ไม่ให้มีปัญหา แต่ที่ไหนได้เขาก็เกี่ยวกับระบบการสตาร์ทของ ไอ ซี ด้วยนะครับ ก็เราก็ทดสอบของจริงด้วยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วนะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ก็คือสรุปหลักการก็คือว่าเราเปลี่ยน วี อาร์ ตัวนี้ออกเป็น สิบ เค นะครับ แล้วคราวนี้เราทดลองเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราอยากจะใช้ R ล็อกค่าเข้าไป เราก็ถอด วี อาร์ ออก แล้วก็ แล้วก็วัด วัดความต้านทานเขาดู อาจจะเป็นตัว วี อาร์ ตัวนี้อาจจะเป็น หก เค เจ็ด เค ก็ได้ เราก็หาซื้อค่าใกล้เคียงมาใส่นะครับ แรงดันก็จะขึ้นลงนิดๆหน่อยๆนะครับ หรือไม่ถ้าเราไม่อยากใส่ อ่า เราไม่อยากล็อกค่า เราก็ใส่ วี อาร์ อย่างที่ผมทำ ผมก็จะทำใส่ไปเลยนะครับ ก็อาจจะมีปัญหา อาจจะปรับนู่นนิดหน่อยได้นะครับ แล้วก็เท่านั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว ตามวงจรนี้เลยนะครับ ตามวงจรนี้เลย แล้วว่าถ้าใครอยากจะเช็คว่า ไอ ซี เสียไม่เสียก็เช็คแบบที่ผมทำก็ได้นะครับ บางครั้งวงจรไฟเขาอาจจะอาจจะเพิ่มหรืออาจจะลด เพราะว่าพวก อาร์ สอง สามตัวนี้เสื่อมค่า เพราะฉะนั้นเราก็ชดเชยด้วย วี อาร์ ใส่เข้าไปหรือว่า trimmer นี่แหละ สิบ กิโลนะครับ สิบ กิโลใส่เข้าไปเลย อันนี้เป็นหลักการเป็นเทคนิคนะครับที่ผมได้เรียนรู้นะ จากนั้นถ้าเปิดแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ยังพึบพับพึบพับสักพักหนึ่งดับ แล้วก็ติด สักพักหนึ่งดับ แล้วก็ติด ก็เป็นไดโอดตัวนี้ครับที่มีปัญหานะครับ ก็โอเคครับ ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ อ่ะ อีกรอบนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ต้องเปิดยาวๆหน่อยนะครับ อ่า ในส่วนของเครื่องนี้ก็จะอยู่ในส่วนของ ไอ จี บี ที ด้านนู้นอีกนะครับ ที่ยังไม่ ไม่สำเร็จนะ ผมก็คงจะตัดคลิปในส่วนนี้ก่อนนะครับ เป็นคลิปนี้ก่อนนะ ก็คงจะยาวพอสมควรนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ